มาทำเค้กถาดกันจ้าวันนี้นะคะ
เป็นหยัง
คือเอิ้นเค้กถาดเพราะว่าอบใส่ถาดค่ะทุกคนอบใส่ถาดแล้วก็สิมาตัดมุมนะคะ ตัดมุมออกนะคะ ถาด มุมสี่ถาดเอ้ยบ่แม่นมุมสี่ข้างเนาะค่ะมุมออกให้มันเสมอเสมอกันเนาะค่ะสี่ข้างเนาะค่ะวัดระยะ
ตัด
แล้วก็วัดระยะตัดเป็นใส่กล่องว่าเฮาสิใส่แพ็คแบบใดเนาะค่ะทางนี้ก็สิใส่แพ็คเบอร์3แล้วอีก แบบว่าอีกแบบหนึ่งก็คือว่าถ้าสิใส่แพ็คเอาแพ็คมาวัดก่อนก็ได้อันนี้วัดแล้วเรียบร้อยนะคะก็สิมาตัดเป็นชิ้นๆเนาะค่ะตัดเป็นชิ้นแล้วก็ไปปาดครีมทีหลังก็ได้หรือว่าสิไปแต่ง แยมทีหลังก็ได้เนาะค่ะตามถนัดแต่ทางนี้ก็มื้อนี้ก็สิลองเฮ็ดแบบว่าปาดครีมเป็นถาดนี่ก่อนเนาะค่ะนี่ใส่ครีมลงไปค่ะปกติก็สิตัดเป็นชิ้นแล้วก็สิไปปาดทีหลังเนาะค่ะเอาไปตัดเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วก็สิไปใส่ถุงพลาสติกรองแล้วก็สิไปปาดครีมทีหลังมื้อนี้ก็เลยลองมาเฮ็ดเป็นปาดแบบถาดแบบนี้เบิ่งเนาะค่ะนี่ใส่กระดาษรองนะคะมันสิได้หมุนไปหมุนมาค่ะกระดาษรองเค้กหรือพลาสติกก็ได้เนาะค่ะตามที่ว่าบ้านผู้ใดมีเนาะค่ะนี่มันก็สิหมุนไปหมุนมาได้รอบทิศเนาะค่ะเอากระดาษหมุนรอบๆนะคะหมุนไปหมุนมากระดาษเมื่อกี้ขาดเครื่องไปแล้วพี่น้องเอาก็แต่งได้คือเก่าล่ะค่ะปาดครีมไปค่ะเดี๋ยวเฮาสิมาตักออกใส่พลาสติกแล้วก็สิไปใส่กล่องอีกเที่ยนึงเนาะค่ะมันก็สิหลายขั้นตอนเนาะค่ะแบบนี้
ก็ลองปาด เพราะว่า ใส่ทุกคน
ถ้าสิไป ตัดเสร็จแล้วแล้วไปปาดครีมก็หลายขั้นตอนคือเก่าล่ะค่ะทุกคน เฮ็ดตามถนัดก็แล้วกันเนาะจ้าลองให้หลายๆแบบนะคะลองเฮ็ดเบิ่งหลายๆแบบว่ามันเฮ็ดแบบใดถนัดกว่ากันเนาะค่ะสิเฮ็ดปาดครีมแบบนี้ก่อนหรือว่าสิตัดเป็นชิ้นนี่ค่ะแล้วก็สิมาเอาพลาสติกรองแล้วก็
เอาเป็นว่า
ไปตัดไว้แล้วเนาะค่ะเฮาก็เอามานี่มาใส่พลาสติกแบบนี้แล้วก็สิไปยกใส่กล่องแพ็คอีกเที่ยนึงเด้อจ้าทุกคนมันก็สิหลายขั้นตอนแบบนี้แหละค่ะแต่งเค้กต้องไปตัดชิ้นน้อยอีกเนาะค่ะเฮามาใส่แบบนี้แล้วเฮาก็สิไปตัดเป็นชิ้นน้อยๆอีก6ชิ้นเนาะค่ะเพื่อความสวยงามอีกอย่างหนึ่งเพื่อความสะดวกเวลาไอ้เพิ่นลูกค้ารับประทานเนาะค่ะเป็นชิ้นๆเนาะค่ะนี่ก็สิตัดแบ่งแบบนี้อีกเที่ยนึงแล้วก็สิไปแต่งหน้าอีกเที่ยนึงเนาะค่ะมันก็หลายขั้นตอนอยู่เด้อค่ะถนัดที่ผู้ใดมักเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะสิตัดก่อนค่อยมาปาดครีมหรือว่าสิปาดครีมก่อนแล้วก็มาตัดอีกเที่ยนึงก็ได้เด้อจ้าตามถนัดเลยค่ะอันนี้ก็เฮ็ดให้เบิ่งหลายรูปแบบเนาะค่ะเคยเฮ็ดแบบว่าแต่งเป็นชิ้นมาแล้วนี่ใส่กล่องแบบนี้เนาะค่ะ
เพราะว่าเรา เอาตามความ
กล่องแบบนี้ก็เป็นฝาซิปล็อกจำเบอร์บ่ได้ดอกค่ะเพราะว่ามันตัวเลขมันหลายมันมีภาษาอังกฤษนำเนาะค่ะเคยเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวมื้อหลังสิเอากล่องเบอร์มาให้เบิ่งเนาะค่ะว่าใส่เบอร์อีหยังเนาะจ้ะแล้วก็สิมาแต่งหน้าอีกเที่ยนึงเนาะค่ะหรือว่าผู้ใดถนัดสิแต่งหน้าก่อน
ใส่กล่องเรียบร้อย
มาใส่กล่องก็ได้เนาะค่ะ
แล้วถนัด
แล้วแต่ถนัดไผถนัดมันเนาะค่ะ อันนี้ก็ถนัดใส่กล่องแล้วก็สิมาแต่งในกล่องแบบนี้เนาะค่ะ ใส่กล่องให้เรียบร้อยก็มาแต่งเป็นลูกส้ม เป็นลูกเชอร์รี่ เป็นลูกองุ่นนะคะ แล้วก็สิมีเป็นลูกสตรอเบอรี่เนาะค่ะ ก็แต่งได้ประมาณนี้เนาะค่ะ เพราะว่าเป็นผลไม้แล้วก็สิใส่แยมตามรูปแบบที่เฮา
ส่วนแยมสิใส่ก็สิเป็นฟิลลิ่งทั้งหมดเนาะค่ะมื้อนี้ เพราะว่าเฮาปาดครีมเรียบร้อยแล้ว ใส่ฟิลลิ่งเข้าไปค่ะ แบบนี้ก็สิง่ายต่อการกินนะคะ เพราะว่าเฮาตัดชิ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่กล่องแล้วนะคะ ส่วนสีเขียวใบไม้ก็เป็นฟิลลิ่งคือกันค่ะมื้อนี้ บางมื้อก็อาจสิใส่เป็นครีมเนาะค่ะ เป็นบัตเตอร์ครีมเนาะค่ะ แต่มื้อนี้ใส่เป็นฟิลลิ่งรสใบเตยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็สิเป็นส้ม สตรอเบอรี่ ลูกเชอร์รี่ ก็ว่ากันไปเนาะค่ะ ผู้ใดอาจสิเฮ็ดเป็นรูปแบบอื่นก็ได้เด้อจ้า
อาจสิเฮ็ดเป็นราดแยมก่อนก็ได้เนาะค่ะ ราดแยมก่อนแล้วก็มาใส่ครีม บีบครีมเป็นดอกไม้ทีหลังก็ได้เนาะค่ะ เค้กแบบนี้ก็เฮ็ดได้หลายรูปแบบอยู่ค่ะ ถนัดไผถนัดมันเนาะค่ะ เฮ็ดคลิปแต่งเค้กวัน เอ้ย บ่แม่น เฮ็ดคลิปแต่งเค้กมื้อตอนวันปีใหม่แล้วนะคะ เผลอไปลบรูปพี่น้องเอ้ย ข้อยละคลิปหนึ่งไปลบออกเลย บัดทีนี้ก็เลยบ่มีรูปเค้กอันนั้นมาให้เบิ่งเนาะค่ะ ก็เลยต้องมาเฮ็ดอันเค้กเป็นชิ้นแบบนี้มาให้เบิ่งเนาะค่ะ
มื้อที่
จัดปีใหม่แต่งเค้กสองชั้น ถ่ายคลิปไว้อย่างดี พี่น้องไปเผลอลบรูปเบิดเลย ก็เลยเสียดาย ก็เลยมาเฮ็ดรูปแต่งเค้กชิ้นมาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนี่ ตอนนี้เฮ็ดสตรอเบอรี่เริ่มเป็นแล้วค่ะ เฮ็ดใหม่ๆสตรอเบอรี่บ่งามเนาะค่ะ เป็นรูปสตรอเบอรี่บ่งาม ตอนนี้เฮ็ดเป็นแล้วก็พอได้อยู่เนาะค่ะ เพราะว่าตอนแรกมันสิเป็นยาวๆ ลูกสตรอเบอรี่ข้อย ตอนนี้ก็เริ่มเฮ็ดเป็นแล้วค่ะ ลูกเชอร์รี่ก็สิเฮ็ดง่าย ลูกส้มก็สิบีบง่ายกับองุ่นนะคะ ตอนแรกก็คิดบ่ออกว่าสตรอเบอรี่เขาเฮ็ดแบบใดถึงสิออกมาสวยแบบนี้ เฮ็ดเป็นแล้วค่ะ เฮ็ดเป็นคือรูปหัวใจพี่น้อง ถ้าผู้ใดเฮ็ดยังบ่ทันเป็น วาดรูปหัวใจ
วาดเป็นรูป
หัวใจเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ข้อยเฮ็ดเป็นแล้วบัดนี้ ลูกสตรอเบอรี่ข้อยก็งามเด้บัดทีนี้ พอเฮ็ดเป็นรูปหัวใจบัดทีนี้ ตอนแรกเฮ็ดบ่เป็น วาดบ่เป็นพี่น้อง มือแข็งๆ พอเฮ็ดช่วงนี้ก็เริ่มเป็นแล้วค่ะ เฮ็ดดุๆก็เริ่มเฮ็ดเป็นเนาะค่ะ ตอนแรกก็แต่งบ่เป็นคือว่าแหละ องุ่นก็บิดก็เบี้ยว ลูกส้มก็บิดก็เบี้ยว เฮ็ดไปเรื่อยๆ มันก็พอเฮ็ดเป็น พอเข้าทางแล้วก็เฮ็ดได้ง่ายขึ้นจ้ะทุกคน แต่งเค้กเนาะค่ะ นี่เป็นลูกสตรอเบอรี่ งามบ่ค่ะ ส่วนองุ่นก็มีไอ้องุ่นดำกับองุ่นสีม่วงเนาะค่ะ ส่วนสีดำก็สิเป็นช็อกโกแลต ส่วนสีม่วงก็สิเป็นบลูเบอร์รี่เนาะจ้า